ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นโจทย์ประยุกต์ของเรื่องแคลคูลัสนะครับ อันดับแรกเลย ข้อหนึ่งครับ โจทย์ถามว่า จงหาจำนวนเต็มบวกสองจำนวนนะครับ ซึ่งรวมกันได้ สี่สิบ และหาผลคูณที่มากที่สุดนะครับ แบบนี้ สี่สิบ นะครับ ถ้าครูแบ่งตัวแรกเป็น สิบ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น สามสิบ สามสิบ นะครับ จริงๆแล้วเกิดจากเราเอา สี่สิบ ไปลบจาก สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวนี้ครูให้เป็น x นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็น สี่สิบ ลบ x ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ อันดับแรกครูให้ตัวที่หนึ่งเป็น x เพราะฉะนั้นตัวที่สองนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบ ลบ x นะครับ ต่อไปตั้งนะครับ สมการบอกว่าคูณกันมากสุดนะครับครูสร้างฟังก์ชันชื่อว่า f(x) เท่ากับเอา x นะครับ มาคูณกับ สี่สิบ ลบ x ก็กระจายเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบ x ลบด้วย x กำลังสองนะครับ เท่ากับ f(x) หลังจากนั้นครูก็ดิฟหนึ่งครั้งนะครับ ดิฟปุ๊บข้อนี้ได้ สี่สิบ นะครับ ลบด้วย สอง x จับสิ่งดิฟได้เท่ากับศูนย์นะครับ ก็แก้สมการจะกลายเป็น สี่สิบ เท่ากับ สอง x x ก็เลยตอบ ยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นก็ไปหาอนุพันธ์อันดับที่สองนะครับ ก็คือ f diff diff f diff diff ออกมานะครับ ดิฟต่อจากก้อนนี้ ก็จะได้ลบสองนะครับ ลบเป็นการแสดงว่า f diff diff นะครับ ถ้าได้ค่าลบจะเป็นค่าสูงสุดนะครับ ข้อนี้ต้องการหาค่ามากสุดนะครับ ก็จะไปสอดคล้องกัน หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ทำการเอา ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ กลับเข้าไปคืนในฟังก์ชันนะครับ เพราะฉะนั้น f(x) ของเราก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นะครับ คูณกับ สี่สิบ ลบ ยี่สิบ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ คูณด้วย ยี่สิบ นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ สี่ร้อย คือผลคูณมากที่สุดนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ ชายคนหนึ่งต้องการล้อมรั้วนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยผนังด้านหนึ่งของบ้านนะครับ เป็นรั้ว ถ้าเขามีวัสดุที่ทำนะครับ คือเป็นลวดยาว สองร้อย ฟุตนะครับ จงหาว่าต้องใช้ลวดขนาดเท่าไหร่นะครับ และจึงจะได้พื้นที่มากสุด แบบนี้นะครับ ขั้นแรกเลย เรามีฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นรั้วบ้านนะครับ แล้วเรามีเชือกที่ยาวอยู่ทั้งหมด สองร้อย ฟุตนะครับ ครูก็จะมาเอาเป็นรูปนี้นะครับ ประกอบกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้ ถ้าด้านนี้ยาว x นะครับ ด้านนี้ยาว x ทั้งหมดคือ สองร้อย นะครับ หักล้างไปสองด้านคือ x กับ x เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะกลายเป็น สองร้อย ลบ สอง x นะครับ โจทย์ต้องการถามพื้นที่มากสุด พื้นที่นะครับ เกิดจาก f(x) เท่ากับกว้างคูณด้วยยาวนะครับ กว้างเราคือ x และยาวเราคือ สองร้อย ลบ สอง x นะครับ แบบนี้ กระจาย x เข้าไปสองอัน ก็จะกลายเป็น สองร้อย x นะครับ ลบ สอง x กำลังสองเท่ากับ fx หลักการนะครับ แล้วก็ดิฟหนึ่งครั้ง ก็จะกลายเป็น สองร้อย ลบ สี่ x นะครับ จับสิ่งที่ได้เท่ากับศูนย์นะครับ เพื่อหาจุดวิกฤต ก็จะกลายเป็น สองร้อย เท่ากับ สี่ x และ สี่ ไปหารนะครับ x ก็จะกลายเป็น สองร้อย หารด้วยสี่ x เดียวก็เลยตอบ ห้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นเราจะไปหาอนุพันธ์อันดับสองนะครับ คือ f diff diff f diff diff ก็คือดิฟต่อจากก้อนนี้นะครับ ดิฟต่อจากก้อนนี้ก็จะได้ลบสี่นะครับ ทุกครั้งนะครับ f diff diff ถ้าได้ค่าลบแสดงว่ามันโชว์ออกมานะครับ ว่าจะได้ค่าสูงสุดนะครับ แล้วข้อที่ต้องการพื้นที่มากสุดพอดี ก็จะไปสอดคล้องกันนะครับ แบบนี้เราก็จะเอา ห้าสิบ ก้อนนี้นะครับ ไปแทนค่าในรูป เพราะฉะนั้นนะครับ รูปเราก็จะเป็นรูปนี้ ด้านนี้ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ นะครับ ด้านนี้คือ ห้าสิบ ตรงนี้นะครับก็เป็น สองร้อย ลบด้วย สอง x นะครับ ก็คือ สอง คูณด้วย ห้าสิบ ก็จะกลายเป็น ตรงนี้ ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ ห้าสิบ คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อย นะครับ สองร้อย ลบ หนึ่งร้อย ก็เป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นจะต้องให้ความกว้างนะครับ จะเท่ากับ ห้าสิบ และความยาวจะเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ถึงจะได้พื้นที่มากสุด และพื้นที่มากสุด ก็คือจะตอบ ห้าสิบ คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็เลยตอบ ห้า และมีศูนย์อยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ ห้าพัน ตารางฟุตนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ กล่องใบหนึ่งไม่มีฝานะครับ สร้างจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โดยมีขนาด สิบ คูณ สิบหก นะครับ แบบนี้มีสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ ขนาดคือ สิบ กับ สิบหก นะครับ แบบนี้ ตัดมุมสี่ออกนะครับ และเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ ก็จะตัดด้านนี้ออกนะครับ ตัดด้านนี้ออกรูปจัตุรัสนะครับ ตัดสี่มุมเลย แบบนี้นะครับ ด้านนี้ยาว x ยาว x ตรงนี้ก็เป็น x กับ x นะครับ ตรงนี้ก็เป็น x กับ x ด้านนี้ก็เป็น x กับ x นะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้ที่เหลือนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบหก ลบด้วย สอง x นะครับ ด้านนี้ทั้งหมดยาว สิบ นะครับ เสียไปด้านนี้คือ x กับ x ก็จะกลายเป็น สิบ ลบ สอง x นะครับ เพราะฉะนั้นรูปนะครับออกมาก็จะกลายเป็นรูปอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกล่องนะครับ โดยที่ไม่มีฝา รูปก็จะกลายเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะยาว สิบหก ลบ สอง x นะครับ ตรงนี้ยาว สิบ ลบ สอง x และสูงนะครับ ก็คือด้านนี้ สูงก็จะกลายเป็น x นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรของปริมาตรเรานะครับ ก็คือกว้างคูณยาว แล้วก็คูณสูงนะครับ กว้างเราก็คือ สิบหก ลบ สอง x นะครับ ยาวเราก็คือ สิบ ลบ สอง x นะครับ และสูงเราคือ x นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะกระจายก้อนนี้เข้าไปก่อน ขั้นแรกนะครับ เอา สิบหก ไปคูณ สิบ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ต่อไปลบกับเอา สิบหก ไปคูณลบ สอง x นะครับ จะกลายเป็นลบ สามสิบสอง x ต่อไปเอาลบสองไปคูณก้อนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ ยี่สิบ x นะครับ และก้อนนี้คูณก้อนนี้ก็จะกลายเป็นบวกด้วย สี่ x กำลังสองนะครับ ทั้งหมดคูณด้วย x ก้อนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ x กำลังสองนะครับ ลบ สามสิบสอง ลบอีก ยี่สิบ นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ ห้าสิบสอง x แล้วบวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คูณด้วย x กระจาย x เข้าไป สาม อันนะครับ x กระจายเข้าไปตัวหน้าสุด ตัวตรงกลาง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น สี่ x กำลังสามนะครับ ลบกับ ห้าสิบสอง คูณ x คูณอีก x หนึ่งก็จะกลายเป็น ห้าสิบสอง x กำลังสองนะครับ บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบ x หลังจากนั้นก็เริ่มดิฟนะครับ ดิฟก็จะกลายเป็น สิบสอง x กำลังสองนะครับ ลบกับ หนึ่งร้อยสี่ x แล้วบวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จับสิ่งที่ได้เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือ สิบสอง x กำลังสอง ลบ หนึ่งร้อยสี่ x บวก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เท่ากับศูนย์ แบบนี้คุณใช้แม่สี่หารนะครับ เอาสี่หาร สี่ตัดก้อนนี้ได้ สาม x กำลังสองนะครับ ลบ สี่ สี่ สอง แปด นะครับ เหลือเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็บวกกับ สี่หารก้อนนี้ได้ สี่สิบ นะครับ เท่ากับศูนย์ หลังจากนั้นก็แยกตัวประกอบนะครับ ก็จะกลายเป็น สาม x กับ x นะครับ ต่อไปก็จะกลายเป็น สี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ กับ สอง นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบกับลบ เพราะฉะนั้นนะครับ x เราก็จะตอบ ยี่สิบ ส่วนสาม หรือ x เราตอบ สอง นะครับ ขั้นต่อไปเราจะไปหาอนุพันธ์อันดับสองนะครับ ก็คือ v diff diff v diff diff ก็คือ diff ต่อจากก้อนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ x ลบ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เมื่อ x เป็น ยี่สิบส่วนสาม นะครับ v diff diff เราก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ คูณด้วย ยี่สิบส่วนสาม นะครับ แล้วลบด้วย หนึ่งร้อยสี่ เอาแม่สามตัดนะครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ก็จะตอบ ห้าสิบหก นะครับ ต่อไป ณ ขณะที่ x เป็น สอง นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ คูณด้วย สอง และลบ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ คูณ สอง ได้ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด ลบ หนึ่งร้อยสี่ ก็จะกลายเป็น ลบ ห้าสิบหก นะครับ แบบนี้โจทย์ต้องการหาปริมาณกล่องมากสุดนะครับ เราจะเลือกใช้ f diff diff ที่มันเป็นติดลบนะครับ จะให้ค่าสูงสุด จะโชว์ว่าค่าสูงสุดนะครับ เพราะนั้นเราเลือกใช้ x คือ สอง นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ สอง แทนกลับเข้าไปในรูปนะครับ กล่องใบนี้ก็จะกลายเป็น แบบนี้นะครับ ในด้านนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สอง นะครับ ก้อนนี้เป็น สิบหก ลบ สองคูณสอง ได้ สี่ นะครับ แทน สอง เข้าไปก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับ ต่อไป สิบ ลบด้วย สองคูณสอง ก็ได้ สี่ ก็จะกลายเป็น ด้านนี้สรุปเหลือ สิบสอง นะครับ ด้านนี้เป็น หก และด้านนี้คือ สอง นะครับ เพราะนั้นปริมาตรก็จะตอบกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ก็เป็น สิบสอง คูณ หก คูณด้วย สอง นะครับ หกคูณสอง ได้ สิบสอง สิบสอง คูณ สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้วนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ